ลองวิ่งครั้งแรกกับ NIKE PEGASUS สี่สิบเอ็ด สวัสดีทุกคนนะครับที่ติดตามช่องของผมอยู่นะ วันนี้เรามีรองเท้าคู่ใหม่อีกแล้วนั่นคือคู่นี้เองนะครับ NIKE PEGASUS รุ่นที่ สี่สิบเอ็ด แล้ว วันนี้เดี๋ยวเราจะมาให้ทุกคนได้ชมนะ ทั้งดีไซน์ ทั้งวัสดุ ทั้งงานประกอบ ทั้งการไปลองวิ่งครั้งแรกมาแล้วด้วยนะครับสำหรับรองเท้าคู่นี้เนี่ย ผมมีความรู้สึกไงกับรองเท้าคู่นี้บ้าง ก่อนจะรับชมคลิปนี้นะ ฝากเพื่อนๆช่วยกันกด subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ วิ่งไงอ้วนนะ ทั้งช่องทางแฟนเพจ Facebook ช่องทาง YouTube Channel นะครับ แล้วก็ช่องทาง TikTok ในคลิปวิดีโอสั้นนะครับ ใช้ชื่อ Account เดียวกันหมดเลย วิ่งไงอ้วนนะครับ ฝากทุกคนช่วยกด subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ นี่เป็นไงทุกคน อ่ะ เราให้ทุกคนดูเรื่องดีไซน์ก่อน ตัวนี้เป็นตัว NIKE PEGASUS นะครับ ผมไม่เคยลอง Pegasus เลยสักรุ่นเดียว เราใช้ Zoom Fly ครับ ผมรู้สึกว่าราคา Pegasus กับ Zoom Fly มันไม่ต่างกันมาก เราเลยไปใช้ Zoom Fly ดีกว่า นั่นแปลว่าผมใส่ Zoom Fly ตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทุกรุ่นเลย ตอนนี้มันดีไซน์ของ Pegasus รุ่นที่ สี่สิบเอ็ด เนี่ยออกมาหน้าตาเป็นยังไงบ้าง ผมเห็นในเว็บเว็บแรกเนี่ย ผมบอกเลยซื้อไม่ต้องคิดอะไรเลยครับ คือเขาเริ่มทำดีไซน์ Pegasus ก่อนหน้านี้เนาะมันก็สวยมาพอประมาณแหละความรู้สึกผมนะ แต่ผมรู้สึกว่าผมไม่ชอบครับ แต่พอมากลายเป็นรุ่น สี่สิบเอ็ดอะทุกคนดูนะ อันนี้คือข้างเท้าด้านนอกเนาะ แล้วอันนี้คือข้างเท้าด้านใน อ่ะ ให้ดูตรงบริเวณของด้านบนก่อนเป็นไง ดูพื้นด้วยอ่ะ อันนี้ผมไปวิ่งมาแล้วนะ มันจะมีแบบคราบดำๆเนาะ ดูบริเวณของส้นเท้า นี่มีความแบบเป็นไง นี่ผมชอบตรงบริเวณส่วนนี้มากที่สุดเลยเห็นไหม เนี่ยเห็นป่ะ อันนี้ข้างเท้าด้านนอกเนาะ เรารู้สึกว่าเราชอบตรงส่วนเนี้ยครับ เราก็ชอบเนี่ยตรงตรงส่วนของเรื่องของการดีไซน์ มันมันดูโฉบเฉี่ยว มันดูซิ่งมากๆเนาะสำหรับ Pegasus ในรุ่นนี้นะครับ แล้วก็สีเปิดตัว มันมีสีเขียวใช่ป่ะ สีเขียวสีหนึ่งแล้วก็จะมีสีนี้เนาะที่เป็นสี โอ จี เป็นไงบ้างทุกคน นี่บริเวณเชือกเนาะบริเวณของลิ้นรองเท้า ตรงนี้ก็จะเขียนในส่วนของตรงลิ้นรองเท้านะครับ นี่ผมเปิดให้ดูก็จะเขียนอยู่นี่ครับ NIKE Pegasus สี่สิบเอ็ด รูปทรงสวย อันนี้ไม่อันนี้เป็นแถบเนาะเป็นเหมือนแบบพลาสติกติดอยู่บนชั้นของ Upper นะครับ โดยรวมเรื่องของการดีไซน์โอเคนะ ผมว่ามันโอเคมากเลยนะ ไปดูอีกข้างดีกว่าเนี่ยเป็นไง วางไว้บนคอมเลยเนาะ อีกข้างหนึ่งนี่นะครับ ให้ดูสองข้างพร้อมกัน สวยไหมทุกคน สวยเนาะ คือถ้ามองเรื่องดีไซน์ของตัวนี้การใส่สี และที่สำคัญคือพอมันเป็นรองเท้าสีขาวแบบนี้ครับ ใครจะอดใจไหวใช่ปะโดยเฉพาะอย่างผมอะ่ะ ผมก็น่าจะอดใจไม่ไหวอีกคนหนึ่งที่แบบ เนี่ยรองเท้าขาวแล้วก็มีตัดแถบสีนิดๆหน่อยเนาะ มันดูแต่งแต่งตัวง่าย มันดูใส่วิ่งได้ ใส่เข้ายิมได้ ใส่ private จะเรียกว่าอะไร ใส่เที่ยวได้ไหมใส่เที่ยวก็อาจจะได้เนาะ คือมันใส่ได้ทุกโอกาสครับ รูปทรงแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราต้องเห็นพี่ตูนใส่ขึ้นคอนเสิร์ตสักแมตช์หนึ่งแหละผมว่าเนาะสวยไหมเรื่องความสวยอ่ะจริงๆแล้วมันก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะแต่ว่าในมุมผมนะติ่งไนกี้อยู่แล้วเนาะเราซื้อรองเท้าไนกี้แทบจะทุกรุ่นที่มันวางขายอ่ะเราก็บอกเลยว่า Pegasus สี่สิบเอ็ดสำหรับผมนะ ให้คะแนนนะสิบเต็มสิบเรื่องของการดีไซน์นะผมให้สิบเลย มันมันอาจจะเป็นรองเท้าวิ่งรองเท้าเทรนเนอร์รองเท้า Daily Trainer เนาะแต่จริงๆแล้วมันใส่ private ได้มันใส่เที่ยวได้ อันนี้คือจุดเด่นของ Nike อีกจุดหนึ่งเลยเนาะและที่สำคัญคือเดี๋ยวคุณรอนะ สักสิบปีอะครับ หรือห้าปีหกปีอะคู่นี้มันจะคลาสสิกขึ้น แล้วมันจะกลับมา restock ขายใหม่ เหมือนกับที่ Vomero ทำอะครับ มันกลายเป็น sneaker อีกคู่หนึ่ง มาดูเรื่องวัสดุของรองเท้าคู่นี้กันดีกว่านะครับ เรื่องแรกเลยคือเรื่องของตัว upper เนาะ upper ตัวนี้เป็น Engineer Mesh นะครับ ตามสเปคที่เขาบอกมาเหมือนกับในตัว สี่สิบ ผมไม่รู้จะเปรียบเทียบยังไง เพราะผมไม่เคยลอง Pegasus เลยสักคู่หนึ่งเนาะ ผมให้ feeling ล้วนๆจากการใส่แล้วกันนะครับ มันเลยมีความยืดหยุ่นพอประมาณนะ แล้วก็รัดรูปเท้าเราอย่างดีเนาะ แล้วก็เวลาใส่เนี่ยก็รู้สึกว่ามีการระบายอากาศได้พอประมาณ มันอาจจะระบายอากาศได้ไม่เหมือนกับ Flyknit หรือหลาย ๆ ตัวของ Nike เนาะ การรัดรูปเท้าของตัว upper เนี่ย อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังว่าผมในฐานะที่ผมอ่ะมีรูปเท้าที่เป็นรูปเท้าปกติเนาะ นี่คือชั้น upper นะครับ ก็จะเห็นว่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นการถักด้วย Engineer Mesh หมดเลยนะ เป็นผ้าสังเคราะห์มาหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีหนาๆตรงในส่วนของตรงนี้เนาะ กับข้างเท้าด้านในเนี่ย ที่จะมีส่วนของหนาๆนิดหนึ่งเนาะ ตรงบริเวณรูรอยเชือกเนี่ยก็จะเป็นแข็งๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีไฟวายเหมือนในรุ่นก่อนๆเนาะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็ร้อยตัวเชือกนะครับ เชือกเป็นเชือกแบบแบน แบนเลยนะ แล้วก็ลิ้นรองเท้าเนี่ยก็บุชั้นมาให้ประมาณนึงนะครับ นี่ เห็นไหมหนาพอประมาณ แล้วก็บริเวณของตัว heel นะครับ ตรงนี้ก็แข็งเนี่ยตรงนี้แข็งหมดเลยเนาะแล้วก็มีปลายขึ้นมาให้ประมาณหนึ่ง ตรงนี้มีบุชั้นมาให้ ตรงนี้จะบุชั้นมานุ่มนะครับ ตรงขอบขอบตรงนี้ครับ ตรงตรงประมาณช่วงเนี้ย ตรงล็อกบริเวณของข้อเท้าเนาะแล้วลงไปข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นแข็งหมดเลย มีแถบสะท้อนแสงมาให้หนึ่งข้าง ข้างเท้าด้านนอกหนึ่งอันนะครับ แล้วก็มีข้างเท้าด้านในอีกหนึ่งอัน แล้วก็มีบริเวณของตรงหน้าเท้าอีกหนึ่งอันสามอัน ลิ้นรองเท้าเป็นลักษณะของเอ่อโค้งเข้ามา support รูปเท้านะครับ ถอดได้ แต่ผมไม่ถอดดีกว่า ในส่วนของตัว midsole นะครับ midsole ตัวนี้เป็น React X เนาะตัวเดียวกับใน Infinity React เลยนะครับ แล้วก็จะมีตัว Air Zoom นะครับ อยู่บริเวณของตรงนี้เนาะหน้าเท้าตรง forefoot พอดีก้อนหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็นชั้นของ React X ทั้งหมดเลยเนาะนี่รูปร่างของ React X ก็ตรงนี้ก็จะหนาแน่นๆหนาๆหน่อยเนาะส่วนบริเวณของ outsole นะครับ outsole เป็นยางในลักษณะของ waffle เนาะที่จะให้มาเต็มพื้นที่เลย เห็นรูปทรงแบบนี้ผมบอกคำเดียวครับว่ามันทนมากแน่นอนเนาะเป็นวาฟเฟิลเกาะถนนดี วันนี้ไปลองวิ่งมาโอเคนะดีอยู่ดีอยู่ ตามสเปครองเท้าคู่นี้ครับ ตรงบริเวณของ heel บริเวณส้นเท้าเนาะส้นเท้าสูง สามสิบเจ็ด มิลนะครับ แล้วก็บริเวณหน้าเท้าสูง ยี่สิบเจ็ด มิล ตัวนี้ drop สิบ ในส่วนของน้ำหนักตัวรองเท้าคู่นี้เนาะตามสเปคจริงๆที่เว็บ Nike ขึ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองร้อยแปดสิบ กว่าในไซส์มาตรฐาน เก้า ยู เอส นะครับ แต่คู่นี้ผมใส่ไซส์ สิบเอ็ดจุดห้า ยู เอส สองร้อยเก้าสิบห้า มิลนะ ยี่สิบเก้าจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ผมชั่งน้ำหนักจากตาชั่งที่ผมมีเนาะหน่วยเป็นกรัมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสามสิบ สามร้อยยี่สิบ ไปปลาย สามร้อยสามสิบ ประมาณนี้เลย ก็คุณคิดว่าไงอะน้ำหนักของ Daily Trainer จาก NIKE Pegasus สี่สิบเอ็ด ตัวนี้เนาะมันเป็นรองเท้า Daily Trainer เนี่ย คุณอาจจะไม่ได้อยากได้เบามากถ้าเท่าไหร่ในการที่อาจจะวิ่งทำความเร็วหรืออะไรก็ตามเนาะมันเป็นรองเท้าซ้อมนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำหนักตัวเนี่ย มันก็เหมาะสมกับการที่เขาจะเป็นรองเท้าซ้อมนั่นเอง แต่ผมก็แอบบอกนะว่ามันมีรองเท้าค่ายอื่นที่มันเป็น Daily Trainer แบบเนี้ย แต่น้ำหนักตัวมันเบากว่าเยอะแค่นั้นเอง วันนี้ผมไปลองวิ่งมา ผมมีความรู้สึกไงกับรองเท้าคู่นี้บ้างวันนี้วิ่งไป ห้า โลนะครับ ในหมู่บ้านสบายๆ ธรรมดาเลยเนาะ feeling ในการวิ่งวันนี้ของผมเนี่ย ผมลองวิ่ง pace หกถ้วน ห้าจุดห้าห้า ตีซะหกแล้วกันเนาะ โลนึงนะครับ ลองวิ่ง pace สบายๆ ผมเนาะ เจ็ด แปด อะไรเงี้ยครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ย มันมีความแน่น firm ในตัว React โฟม React เนี่ย มันไม่ได้นุ่มเหมือนใน Zoom X ที่อยู่ใน เอ่อรองเท้าตัวท็อปหรืออยู่ใน Invincible ที่มันเป็นรองเท้า long run ผมก็ตามเนาะมีความเด้งไหมมีความเด้งครับ คือคุณลงเท้าไป Energy Response เด้งกลับขึ้นมาเลย แล้วก็เราลงทั้งหน้าเท้าตรงนี้เนาะเพื่อจะให้สัมผัส Air Zoom ตรงที่อยู่บริเวณของ forefoot เนี่ยดูซิว่าเราสัมผัสไหม ผมสัมผัสได้ตั้งแต่ยังไม่วิ่งครับ เหยียบลงไปปุ๊บเนี่ย ผมรู้สึกเลยว่าบริเวณช่วงนี้ครับ เหมือนเราเหยียบอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ นั่นคือ Air Zoom นั่นแหละนะที่เราที่เรารู้เนาะและอีกอย่างหนึ่งคือ มันมีทั้ง ตัว React Foam นะครับ มีทั้ง Air Zoom แต่ทำไมผมยังรู้สึกถึงพื้นถนนอยู่ รองเท้าคู่นี้หน้าเท้าสูงแค่ ยี่สิบเจ็ด มิลนะครับ ยี่สิบเจ็ด มิลเนี่ยมันเลยกลายเป็นประเด็นว่าเรารู้สึกถึง รอยต่อถนน ผมวิ่งในหมู่บ้านวันนี้ถนนคอนกรีตเนาะในหมู่บ้านนะครับ มันก็มีโอเคมันก็ไม่เรียบมากเหมือนสวนสาธารณะที่เป็นแบบยางมะตอยอะอะไรเงี้ย เรารู้สึกถึงรอยต่อถนน รู้สึกถึงถนนที่มันขรุขระตลอดกับการลองวิ่งในวันเนี้ย ถ้าใครชอบ เหยียบลงไปแล้วเจอโฟมที่นุ่มๆ คุณอาจจะไม่ชอบ Pegasus สี่สิบเอ็ด คือประเด็นนี้มันกลายไปว่าแทนที่มันมี Air Zoom มารองรับอะผมจะไม่รู้สึกถนนมากกว่า เราเราควรจะมีอะไรมา support มันก่อนที่เท้าเรารู้สึกว่าเราเหยียบอะไรบางอย่างนะ แต่คู่นี้เรารู้สึกเต็มๆเลยนะ ต่อมาเนี่ยเราก็มาลองกลางเท้าบ้าง โอเคกลางเท้าดีขึ้นหน่อยครับ แต่ถ้าลงหน้าเท้าจัดๆอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่ามันรู้สึกถนนมากไปหน่อย แล้วมันก็รู้สึกว่ามันจะเทจิกลงไปอย่างนี้มากไปหน่อยเนาะ แต่พอลงวิ่งลงช่วงเนี้ยครับ ซึ่งมันเป็น จุดที่ผมถนัดที่สุดแล้วในการที่วิ่งและลงกลางเท้าตรงนี้ครับ เราก็รู้สึกโอเคนะ คือไปได้เรื่อยได้ไหลได้นะครับ วิ่งดีกับการลงตรงนี้เนาะ ลองบ้าง ถ้าสมมุติว่าเราวิ่งมาสิบโลเหนื่อยมาก เราเราติดลงส้นอะเราลงได้ครับ มีความแน่นมีความ firm ผมให้ทุกคนดู ผมว่าผมผมใช้แรงแรงกดมาประเนี่ย ทุกคนเห็นปะ โอเค มันอาจจะเป็นการลองวิ่งครั้งแรกของผมในวันนี้ก็ได้เนาะ มันมีอาการ firm มีอาการแน่นจากตัว React ผมรู้สึกแบบนี้แสดงว่าผมรู้สึกถูกแล้ว เพราะมันไม่ได้ spoil ผม คุณต้องใช้แรงในการซ้อมกับ Pegasus สี่สิบเอ็ด จริงๆ ตัดภาพมาที่ Invincible อีก Invincible เนี่ยมันมีความนุ่มมีความเด้ง ตรงนั้นนะครับ มันกลายไปว่าผมอะ โดนรองเท้าของ Nike ครับที่เป็น ZoomX spoil มาโดยตลอดว่า คุณจะต้องวิ่งแล้วรู้สึกนุ่มรู้สึกเด้งตลอดเวลา มาดูที่ย่านความเร็วในการวิ่งวันนี้ของผมบ้างนะครับ เราวิ่ง pace ห้าจุดห้าห้า โลเดียว น่าจะแค่โลเดียวเนาะ pace หกถ้วนอะไรเงี้ยครับ ก็ลอง speed ดูนะครับ มันคือเร็วของผมสุดเลยเนาะประมาณโลเดียวเนี่ยก็รองเท้ามี Energy Return ดีครับ การยึดตัวไม่มากนะครับ คุณไม่อาจจะไม่ต้องใช้แรงในการกดเพื่อที่จะผลักตัวไปเนาะรองเท้ามีความแน่นมีความ firm เพราะนั้นเนี่ยเหยียบลงไปปุ๊บมัน return เด้งขึ้นเลยแต่ไม่ได้เด้งขนาด ZoomX แล้วกัน ZoomX มันต้องใช้แรงกดลงไปหนัก แล้วรองเท้ามันถึงจะคายพลังมันออกมาเนาะในการที่มันจะเด้งกลับขึ้นมา แต่รองเท้าคู่นี้มันมีความแน่นตรงนี้ครับ คือคุณแตะคุณไป มันไม่ต้องรอจังหวะยุบครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณแตะแล้วคุณไปได้เลยสำหรับ Pegasus สี่สิบเอ็ด เนาะในการที่วิ่ง pace หกถ้วนของผมเนาะต่อมาถ้าวิ่ง pace เจ็ด pace แบบสบายๆ pace โซนสองผมเนี่ยผมก็รู้สึกว่า วิ่งดี feel ดี รู้สึกโอเค แต่แค่รู้สึกว่ามันรู้สึกถึงถนนมากไปหน่อยแค่นั้นเองเนาะต่อมาลองวิ่ง pace ช้าบ้าง ลองวิ่ง pace แปดบ้างดูนะครับ ก็รู้สึกว่าเหมือนกันเหมือนกับวิ่ง pace เจ็ดเลย ผมรู้สึกว่ามันรู้สึกถึงถนนมากไปหน่อย แล้วก็รู้สึกถึงอาการ firm แล้วก็ความแน่นของตัว React ในตัว Pegasus สี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นรองเท้าคู่นี้มันเหมาะกับใครครับ จริงๆแล้ว Pegasus เนี่ย เท่าที่ผมลองเช็คเช็คข้อมูลดูเนาะจากนักวิ่งที่เป็นนักวิ่งขาแรงก็ได้ มันเป็นรองเท้าที่เขาใส่ซ้อมครับ แล้วก็เป็นรองเท้าที่เขาใส่ วอร์มหรือใส่แบบออกกำลังกายเป็น Daily Trainer ในแต่ละวันเนาะที่อาจจะไม่ได้เน้น speed มาก แต่คำว่าไม่เน้น speed ของคนกลุ่มนี้ครับ อาจจะวิ่ง pace ห้า pace สี่ กับ Pegasus ก็ได้นะ ก็มันก็ช่วยในการ support ในการ ดูแลรูปเท้าของนักวิ่งในกลุ่มนี้เนาะ แต่สำหรับใครที่กำลังเริ่มต้นออกกำลังกาย มีน้ำหนักตัวเยอะแบบผม นะเราก็ต้องการรองเท้าใส่เดินในหมู่บ้าน ใส่เดินในสวนสาธารณะ Pegasus สี่สิบเอ็ด อาจจะ ในมุมผมนะอาจจะไม่เหมาะ พอเรามีน้ำหนักตัวเยอะๆครับ เรากำลังเลือกหารองเท้าที่มันค่อนข้างที่จะสบายกับรูปเท้า รองเท้าที่จะ support รูปเท้าเราเยอะๆ ความรู้สึกผมเนี่ยการสวมใส่รองเท้าคู่นี้เนาะกับเท้าผมมีหลังเท้าค่อนข้างที่จะอูมหน่อย เราน้ำหนักตัวเยอะนะเราอ้วนเนาะเรามีรองเท้าที่อูมนิดนึง เราจะรู้สึกไม่ค่อยสบายกับช่วงนี้ครับ พอคุณใส่รองเท้าไปปุ๊บเนี่ย คุณดูตรงนี้ครับเนี่ย มันจะ support แค่วางแปะอยู่บนเชือกแค่นั้นเองบนหลังเท้าเราครับ แต่พอหลังเท้าเรามันอูมมากๆครับ ตรงนี้ครับมันจะทำให้เรารู้สึกมันไม่สบายมากๆ อีกจุดหนึ่งผมเป็นคนหน้าเท้าปกติ หน้าเท้าปกติแบบปกติมากๆเลยนะ ไม่ E ด้วยแล้วก็ไม่ สอง E ด้วย Nike Pegasus หน้าเท้าค่อนข้างที่จะ ปกติมาก ปกติจนผมรู้สึกว่ามัน อึดอัด อาจจะเป็นจุดหนึ่งเพราะว่าเราเป็นคนใส่รองเท้าที่ค่อนข้างสบาย มาโดยตลอด ใส่ Invincible ผมโอเคนะ ใส่ Infinity เนี่ยผมก็โอเคนะ แต่พอใส่ Pegasus สี่สิบเอ็ด ผมรู้สึกว่าตรงบริเวณของ toe box ตรงนี้ครับ นิ้วเท้าอะไรเงี้ยครับ มันไม่สบายกับผมเลย จุดที่สองเนี่ยที่ผมรู้สึกคือ นอกจากว่า forefoot ตรงนี้ครับ มันจะเตี้ยแล้ว ตรงชั้นบริเวณ upper ตั้งแต่ตรงนี้ครับ ไปจนถึงตรงนี้ครับ ผมรู้สึกว่ามันไม่สูง ถ้าใครที่อย่างที่บอกถ้าใครที่มีเท้าที่อุ้มหน่อย จะรู้สึกว่ามันไม่สบายครับ บริเวณของ toe box นอกจากจะไม่กว้างแล้วยังเตี้ยด้วย มันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าการสวมใส่วันนี้มันไม่ค่อยสบาย กับการที่เราจะเลือกซื้อรองเท้า Daily Trainer มาใส่เนาะ มันมีรองเท้าอีกแบรนด์อื่นหลายๆแบรนด์นะครับ ที่มันใส่แล้วมันสบายกว่า ถ้าเทียบกัน รองเท้าคู่นี้เนี่ยผมผมเป็นคนใส่ Nike สิบเอ็ดจุดห้า ทุกรุ่น ความยาวของเท้าจนถึงเนี่ยครับ พอดีเหมือนกันทุกคู่ แต่ความโปร่ง ความสบายอย่างที่ผมบอกเนาะความโปร่งความสบายผมรู้สึกว่ามันอึดอัดครับ ทั้งในส่วนของตัว toe box ตรงนี้ด้วยที่มันค่อนข้างเตี้ยมาก แล้วก็ในส่วนของตัวหลังเท้านะครับ ที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสบายกับเท้าผมสักเท่าไหร่เนาะมาคุยกันเรื่องราคาบ้างดีกว่า รองเท้าคู่นี้ราคาป้ายอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย บาทครับ ผมว่ารองเท้า ห้าพันสองร้อย เนี่ยค่อนข้างที่จะแพงสำหรับเทคโนโลยีที่ได้ทั้งหมดมา ผมมองว่าแพงเลยแล้วกัน ถ้าคุณไม่รีบร้อนเนาะคุณรอช่วงเขาลดราคาครับ คุณอาจจะได้ในช่วง สี่พัน ถูกกว่านั้น แต่ว่าโอเค มันอาจจะข้ามครึ่งปีไปแล้ว หรือปลายปีไปแล้วเนี่ย คุณอาจจะได้ราคาที่มันถูกกว่า เพราะฉะนั้นในราคา ห้าพันสองร้อย ครับ มันก็เลยมีตัวเลือกอยู่เยอะแยะไปหมดเลย ไม่รู้จะเทียบยังไงดีเนาะ ถ้าเทียบจากแบรนด์ตัวเอง ก็จะมีอ่ะ Infinity React ซึ่ง feeling คล้ายๆกัน แต่ Infinity React ออกมาปีกว่าแล้วนะครับ ซึ่งตัวใหม่กำลังจะมาเนาะ หน้าผ้าที่ดีกว่า นู่นนั่นที่ดีกว่า ต่อมาเป็นอะไร เป็น Invincible Invincible แพงกว่าคู่นี้ Invincible มัน หกพัน กว่าเนาะ แพงกว่าคู่นี้ คุณได้อะไร คุณได้ Zoom X คุณได้ Upper คุณได้ความสบายที่อยู่ใน Invincible เนาะ ซึ่งผมชอบแบบนั้นมากกว่าไง แล้วมีคู่ไหนกันในแบรนด์เดียวกัน ห้าพันสองร้อย มี Zoom Fly Zoom Fly ห้า ตอนนี้ลดราคาอยู่นะ มีตั้งแต่แบบ สามพัน สี่พัน ซึ่งตอนนี้กำลังรอ Zoom Fly หก ออกนะครับ ซึ่ง Zoom Fly หก ผมมองว่าน่าจะประมาณ หกพันสี่ร้อย เพราะว่า Vaporfly มันอยู่ประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อย เพราะนั้นน่ะ Zoom Fly หก มันควรจะต้องแบบประมาณ หกพัน กลางๆ แบรนด์ใกล้เคียงในมุมมองผมที่ผมคิดเนาะ กับการที่คุณได้แบบนี้เนาะ คู่แรกเลยคือ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ล่ะ วี สิบสาม ถ้ารวมราคาด้วยก็อยู่ประมาณแบบ สามพัน ปลายๆ สี่พัน ต้นๆ อะไรเงี้ยครับ ซึ่งก็ถูกกว่าคู่นี้ แต่ก็เทียบกันไม่ได้ เพราะผมมองว่า หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ อาจจะต้องไปเทียบกับ Invincible แทน อีกคู่หนึ่งเป็น Rebel วี สี่ Rebel วี สี่ มีโฟมที่เป็น Fresh Foam นะครับ P B A Base มีไม่มีแผ่นคาร์บอนด้วยเช่นกัน มีเทคโนโลยีมีรูปลักษณ์มีน้ำหนักที่เบากว่าในราคาที่ถูกกว่าเยอะ ตัดมาที่แบรนด์ของ ASICS บ้าง ASICS ผมมี Nova Blast เดี๋ยวเราเอา Nova Blast มาเทียบให้ดูนะครับ Nova Blast ราคา สี่พัน ไปปลาย Feeling การวิ่ง Nova Blast จะดูยุบๆหน่อย คู่นี้จะดูแน่นๆ firm ๆกว่าใน Nova Blast รองเท้าแบรนด์ไทยอย่าง Apex Beat นะครับ ราคารวมคูปองลดราคาในช่วงที่เราซื้อกันได้เนี่ยก็อยู่ สามพันหกร้อย ได้โฟมตัวท็อป PEBA ขึ้นรูปแบบ Super Cuticle นะครับ ผิวเรียบสวยงาม มีแผ่นคาร์บอน ราคาที่ สามพัน ไปปลาย ถูกกว่าคู่นี้ด้วยเช่นกัน แบรนด์ไทยอีกหนึ่งคู่ ลองตัดสินใจดูนะครับ กับการลองซื้อรองเท้าคู่นี้เนาะ ราคา ห้าพันสองร้อย บาทเนี่ยไม่ใช่เงินน้อยๆเนาะ กับการที่คุณจะต้องเลือกซื้อรองเท้าที่คุณชื่นชอบมาลองใส่ ชื่นชอบอย่างเดียวไม่พอครับ มันต้องใส่แล้วคุณจะรู้สึกว่ามันถูกใจที่สุด แล้วนี่ก็คือทั้งหมดกับการรีวิวรองเท้าคู่นี้นะครับ NIKE Pegasus สี่สิบเอ็ด ฝากเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้คลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ วิ่งไงอ้วนทางช่องทางของ YouTube ช่องทางแฟนเพจ Facebook และช่องทางของ TikTok นะครับ ใช้ชื่อ Account เดียวกันหมดเลยนะครับ วิ่งไงอ้วน ฝากทุกคนช่วยกันกดติดตามด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรกดติดตามชมนะครับ วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ